สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่หกร้อยหกสิบเก้านะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ต้นไม้นั่นมันมันคือต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีไม่ผิดแน่ ดวงตาอมตะแห่งเทพเจ้าสงคราม มีโลงศพอยู่บนต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีด้วยอย่างนั้นเหรอและดูเหมือนว่าจะมีสตรีอยู่ภายในโลงศพนั้นด้วย หรือว่าสตรีที่อยู่ภายในโลงศพนี้คือจักรพรรดิหลูเตาอย่างนั้นเหรอ ทำไมจู่ๆกายเนื้อต้องห้ามของข้าถึงได้เริ่มมีปฏิกิริยาด้วยตัวของมันเองล่ะหรือว่ามันเป็นสัญชาตญาณว่ากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่น่าเกรงขามอยู่อย่างนั้นเหรอ กายเนื้อต้องห้ามที่ข้าเคยฝึกฝนจากสำนักต้องห้ามขั้วอำนาจที่ถูกก่อตั้งมาเพื่อเป็นศัตรูกับบัญญัติโบราณต้องห้ามโดยเฉพาะ มีเพียงการปรากฏตัวขึ้นของบัญญัติโบราณต้องห้ามเท่านั้นที่จะสามารถกระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาจากกายเนื้อต้องห้ามได้ไม่ใช่หรอ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือจักรพรรดิหลูเตาไม่ได้ตายโดยธรรมชาตินางถูกตรึงเอาไว้โดยบัญญัติโบราณต้องห้ามต่างหากล่ะ ข้างบนต้นหลิวหมื่นราตรีนั้นน่าจะมีโลงศพของจักรพรรดิหลูเตาอยู่ ดีดีเยี่ยมมากทุกอย่างถูกต้องตามที่อธิบายไว้ในม้วนกระดาษ งั้นก็ถึงเวลาตายของพวกเจ้าสองคนแล้ว ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วว่าเจ้าจะมีเจตจำนงของจักรพรรดิเก้าสวรรค์อยู่อีกกี่สายเพราะไม่ว่าอย่างไงเจ้าก็ไม่รอดแน่ จงเคารพผู้ถือป้ายนี้เป็นนายของเจ้าแล้วสังหารบุรุษผู้นั้นซะ บ้านะเจ้านี่มันไม่มีสัจจะเลยนะเราต้องรีบหนีแล้ว ไม่คิดเลยว่าราชาอมตะตี้หุนจะสามารถควบคุมต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีได้ยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีสูงเกินกว่าที่ข้าจินตนาการเอาไว้อีกด้วยถ้าหากมันโจมตีพวกเราแม้แต่เจตจำนงของจักรพรรดิชางเซียวก็ไม่มีโอกาสที่จะเอาชนะมันได้เช่นเดียวกัน <laughs> ฉินหนานยอมแพ้ซะเถอะยิ่งเจ้าต่อสู้ดิ้นรนมากเท่าไหร่ท้ายที่สุดเจ้าก็จะได้ผลลัพธ์ที่เลวร้ายมากขึ้นเท่านั้นครั้งหนึ่งเจ้าเคยเป็นอัจฉริยะที่ยอดเยี่ยมเจ้าก็น่าจะมีความฉลาดอยู่บ้าง <laughs> นี่เจ้าคิดว่าเจ้าจะชนะเพียงเพราะว่าเจ้าสามารถควบคุมต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีได้อย่างนั้นเหรอเจ้าคิดผิดแล้วละ ข้าราชาปีศาจปาเหยาจะทำให้พวกเจ้าทั้งสองคนได้เจอกับหายนะครั้งใหญ่แน่ เอ๊ะ ทำ ทำไมกัน ป้ายที่พวกเราร่วมมือกันแย่งชิงมันมาจากราชันอมตะหงฉินระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่าผู้ใดก็ตามที่ครอบครองป้ายนี้จะสามารถควบคุมต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีได้ไม่ใช่หรือไง ฮ่าฮ่าพวกเจ้าโง่ทั้งสองคน พวกเจ้าคงไม่รู้สินะว่ากลไกในการควบคุมต้นหลิวหมื่นราตรีที่แท้คือกับดักนะ หากใครก็ตามพยายามที่จะควบคุมต้นหลิวอมตะหมื่นราตรีเมื่อโลงศพถูกโจมตีคนผู้นั้นจะถือว่าเป็นศัตรูกับต้นหลิวอมตะหมื่นราตรียังไงล่ะ หงฉินนะหงฉินแม้ว่าเจ้าจะตายไปแล้วแต่ก็ยังลากพวกเราลงกับดักไปอีกด้วย หน่อยหงฉินตายไปแล้วยังจะตามมาหลอกหลอนอีก ปาเหยาเจ้าไม่ได้ไร้ประโยชน์เหมือนอย่างที่เห็นนี่ หน่อยเจ้าเด็กบ้านี่เจ้ามองใครว่าไร้ประโยชน์กันฮะก่อนหน้านี้ครั้งหนึ่งข้าเคยท่องไปทั่วทั้งอาณาจักรเก้าสวรรค์ชั้นฟ้าเชียวนะ เอ๊ะเป็นไปไม่ได้นะบุคคลในโลงศพนั้นยังมีชีวิตอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะข้าควรจะหลับไปเป็นเวลา สองพัน ปีไม่ใช่เหรอเหตุใดข้าจึงได้ตื่นมาก่อนเวลากันล่ะแต่ถ้าเป็นเช่นนี้ข้าก็ควรขอบใจเจ้าที่ช่วยย่นระยะเวลาให้ข้าได้มากเลย แย่แล้วละดูเหมือนว่าข้าจะปลุกจักรพรรดิหลูเตาโดยไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาแล้ว อย่างไรก็ตามเจ้าบุกรุกเข้ามาในพระราชวังของข้าและก่อให้เกิดความวุ่นวายอย่างมากข้าเกรงว่าเจ้าต้องชดใช้ให้กับเรื่องนี้แล้วละ ไปกันเร็ว พวกเราก็ต้องรีบหนีเช่นกัน ได้ หา ในขณะเดียวกันข้างในทะเลสาบสุดยอดหยกวิจิตร หรือว่าข้างในทะเลสาบหยกวิจิตรนี้กำลังเรียกลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของอย่างนั้นเหรอ